You walk by extra fly, baby. Where you going? Can I roll? Living beach type, feeling right. You're the hottest, everybody knows. Oh, oh, oh. Burning up, burning up. Showing what you got. Yeah, you got it, baby. Let it show my uh heart. -huh. Let's turn it up, turn it up. Let me know what's up. Don't just stand there, girl. Like I สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทาง v i ต้าอินนะคะได้มาแจากรถยนต์คันที่11นะคะให้บริษัท t p s ค่ะขอภาพความรู้สึกของพี่อาหนะะ่อยค่ะว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกดีใจค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆของ v i ต้าค่ะขอขอบคุณคุณสมชัยแล้วก็จะขอซื้อสีที่นี่ตลอดไปค่ะค่ะขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของวิต้าอินโนะคะขอขอบคุณที่ร่วมโปรโมชั่นแจกไม่อันถ้าคุณทาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ